ค่ะเอาความจริงมาพูดเลยเนี่ยเปิดไลน์ให้ดูก็ได้ เป็นการก้าวก่ายตำรวจ ซึ่งตำรวจเขาได้ทำงานไว้แล้วสำเร็จเรียบร้อยไปแล้วหลายเรื่องมากๆเกือบจะจบแล้วแล้วคุณหมอเนี่ยเข้ามาเพิ่งเข้ามาทำให้ให้ ตำรวจเนี่ยเขาเขาเหนื่อยบอกตรงว่าคุณแม่เห็นแล้วก็เหนื่อยแทนเขาทำงานคดีน้องโมนี่เขาเหนื่อยมากเลยนะ เพราะว่าพยานก็เยอะณเวลานี้เนี่ย จบแล้วเรื่องนิติเวชสำหรับคุณหมอเนี่ยจบแล้ว ก็ไม่ต้องตรวจอะไรอีกแล้วใช่ไหมคะ เรื่องเรือก็จบแล้ว ไม่ไม่มีงานอะไรให้คุณหมอทำอีกแล้วค่ะ
หลายคนก็เลยมีคำถามว่าอะไรกันแม่
ค่ะ
ตกลงจะยังไงกันนะเขาจะไปยื่น ดี เอส ไอ ไปยื่นแล้วนั่นแหละแม่ก็บอกไม่อยากให้เข้าเป็นคดีพิเศษ
อืม
นี่ถอนเรื่องออกจากคณะกรรมาธิการของวุฒิสภาที่เขาพยายามช่วยตรวจสอบกันอยู่ ตกลงมันยังไงกันแม่แม่คิดเองหรือว่ามีใครบอกให้แม่เนี่ยมายื่นอะไรยังไงหรือเปล่า
ค่ะ
ไปเมื่อสิบสองมีนาคมที่ผ่านมานะฮะคุณแม่คุณแตงโมเคยให้สัมภาษณ์กับ
อืม
นี่ฮะไทยรัฐทีวีเรานี่แหละ
ครับ
ค่ะ
ของแตงโมเพียงคนเดียว ตอนนั้นบอกกับเราอย่างนี้นะฮะ
เพราะอะไรคุณแม่ถึงตัดสินใจให้ทางพี่กฤษเนี่ยมาดำเนินเรื่องในการอายัดศพกระทันหันแบบนี้อ่ะแม่
อ๋อเป็นการตัดสินใจของคุณแม่เอง
ครับ
พี่พี่กิตไม่ได้ตัดสินใจคุณแม่ตัดสินใจแล้วพี่กิตไปดำเนินเรื่องต่อ
อืม ครับเพราะอะไรอ่ะคุณแม่เหตุผล
ก็ ตอนนี้ ก็ก็มีท่านเดชาทนายเดชาเนี่ย นะซึ่งด่าคุณแม่มาเยอะแยะก็กลับมาเป็นมิตรและจะยินดียินดีช่วยเต็มที่คุณแม่สู้ไหม
ครับ
แม่ก็บอกสู้อ่ะแล้วผมเดินเรื่องเลยนะ
อืม
อ่า อ่ามาอย่างนี้เราก็มาอย่างนี้แหละเพราะว่าคุณแม่ไม่มีพวกละคุณกฤษณะที่อ่อนอ่อนพูดตรงๆนะคะอ่อน
อืม อืม ครับ
แล้วทีนี้เขาไปเจอกันที่กรรมาธิการ
อืม
ทั้งท่านเต้ท่านอะไรเนี่ยไปเจอทนายกฤษณะเนี่ยไปยื่นเรื่องที่กรรมาธิการเขาก็อาสาที่จะมาช่วยทนายเดชาบอกคุณอ่อนคุณต้องรู้วิธีการพูดยังไงยังไงอย่างเงี้ยนะ
ครับ ครับ อืม
แล้วเขาก็เข้ามา
ครับ
ผมผมจะช่วยอ่ะท่านเต้ก็เหมือนกันอ่ะผมจะช่วยคดีนี้เพราะว่ามันมันคือหลักฐานจากตำรวจเนี่ยมันอ่อน
อืม ครับ
ผมว่าไม่ไม่ใช่อุบัติเหตุ
อ๋อ คือคือหลักฐานทางตำรวจเนี่ยมันอ่อน
อ่ะ นั่นก็เลย รวมตัวกันเข้ามาช่วยเลย อืม
อืม
ต่อจากนี้คุณหมอพรทิพย์จะ ดูแลศพน้องโมคนเดียว
อืม ครับคุณแม่ครับ
ทำไมต้องมาธรรมศาสตร์ลูกคุณแม่อยู่ตรงนั้นก็ดีแล้วนะ
แต่แต่คุณแม่ก็เป็นคนเอาหนังสือแล้วก็ย้ายศพแตงโมไปธรรมศาสตร์
อืม ใช่ใช่ เขาก็เอาหนังสือมาให้เซ็นไง
แล้วตอนนั้นเรามีฉุกคิดไหมคะว่าฉันไม่อยากชันสูตรรอบสองแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ไม่คุณแม่คิดแต่เพียงว่าเออถ้าคุณหมอเขาติดใจอะไรเนี่ยเพิ่งเข้ามาใช่ไหมคะถ้าคุณหมอติดใจเผื่อว่าคุณหมอจะดูอีกทีนึงว่ามันผลมันแตกต่างจากครั้งที่หนึ่งเนี่ยก็ดีไหมคุณแม่คิดแค่นี้แต่ทีนี้พอตรวจแล้วเนี่ยมันไม่ได้แตกต่างกันมันก็เหมือนคุณหมอก็บอกว่าเหมือนกับที่คุณแม่เห็นนั่นแหละเหมือนกันฟันก็มีหัวก็ไม่แตก เนี่ย ก็เหมือนกัน ส่วนอะไรอื่นๆเนี่ยนะคะ ก็คุณหมอก็จบลงแค่นี้นะ
คุณแม่พนิดาเมื่อสิบสองมีนาคม
คุณแม่
คุณแม่เคยบอกเรื่องการอายัดศพของคุณแตงโมรวมถึงเหตุผลที่แม่ติดใจ
ก็ยินดีแต่ว่าขอปรึกษาทาง
นะเหตุผลที่ติดใจจนนำไปสู่การชนะสูตรศพการผ่าศพครั้งที่สอง วันนั้นคุณแม่บอกว่ายังไงเนี่ยลองฟัง
มีมีเหตุผลในการจูงใจหรือว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้แม่ตัดสินใจได้โดยเร็วไหม
ข้อที่หนึ่งคือ ผลจากนิติเวชเนี่ยนะที่ไปถึงตำรวจ
ครับ
ทีมสอบสวนเนี่ย มันน้อย
ครับ
แม่มองว่า มันน้อยมากที่ออกทีวีเนี่ยคือพิสูจน์น้อยไปแล้วตอนคุณแม่เห็นศพน้องโมเนี่ยตอนไปนิติเวชเนี่ยเขาก็เอาศพออกมาให้ดูอีก เขาไม่ได้เปิดข้างหลังให้คุณแม่ดูไม่ได้คว่ำให้ดู
ครับ
อ่าเราก็ไม่เห็นว่า แผลข้างหลังน้องโมมีเยอะนะทั้งเห็นก็คือเมื่อคืนนี้แหละญาติสนิท บอกว่าพี่จิ๋มได้เห็นรูปนี้ไหมโอ้โหมันมันถูกทำร้ายเต็มๆ
ครับ
มันไม่ใช่ว่าตกเรือมันโดนทุบอะทั้งหัวทั้งตัวทั้งอะไร
งั้นก็แปลว่าหลังจากที่คุณแม่เห็นภาพเมื่อคืนนี้
มันเหมือน ภาพเมื่อคืนนี้ใช่แล้วก็ประกอบกับประกอบกับประกอบกับคุณแม่ได้คุยกับทนายเดชาตอนเช้าก่อนก่อนที่จะเห็นภาพด้วยซ้ำไป
ก็เลยเป็นสิ่งที่ช่วย
สิบสองมีนาคมที่เคยคุยกับเรากับวันนี้
ค่ะ
ที่ไปยื่นเรื่องที่คณะกรรมาธิการของวุฒิสภา ยี่สิบแปด มีนาคม คือท่านผู้ชมฮะเราไม่ได้ว่าโอ้โหตั้งใจจะไปเอาสิ่งที่เคยให้สัมภาษณ์ไว้ในวันนั้นกับวันนี้มาเปรียบเทียบแล้วก็จะมาโจมตีอะไรคุณแม่ไม่ใช่นะฮะ อยากให้ฟังข้อเท็จจริงว่าเออ ในช่วงวันนั้นคุณแม่บอกว่าอย่างเนี้ย
ค่ะ
เหตุผลหนึ่ง สอง สาม สี่ แต่วันนี้ไอเหตุผลของแม่เนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ดูมันแย้งๆกับในวันนั้นหรือเปล่าอะไรยังไง
อืม ช่วงเวลาที่ต่างกัน เหตุผลของคุณแม่ก็เลยแตกต่างกันออกไป
เพราะหลายคนบอกว่าเอ้าวันนั้นแม่ไม่ได้บอกว่าอย่างนี้ไม่ใช่เหรอเราก็เลยเออลองย้อนให้ฟังแม่แม่อย่าโกรธขึ้นแม่
ค่ะ
บอกไม่เข้าใจแม่หรือว่า มีใครบอกให้แม่มายื่นหรือเปล่า
อืม
มาทำแบบนี้หรือเปล่า
เพราะหลายคนเขามองว่าการที่มีกรรมาธิการมาช่วยตรวจสอบ หรือว่ามีแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์มาช่วยดูเนี่ย มันก็น่าจะเป็นประโยชน์กับการเสียชีวิตของคุณแตงโมค่อนข้างมาก
เออ
การที่มีหลายๆหน่วยงานมาช่วยกันดูมาช่วยกันตรวจสอบ มันควรจะก่อให้เกิดประโยชน์ไม่ใช่หรือ อ่ะแม้กระทั่ง
มัน
ดี เอส ไอ เองหรืออะไรก็ตามแต่
มันก็น่าจะดี
มันก็น่าจะใช่ค่ะ มันน่าจะยิ่งทำให้ความจริงปรากฏได้เร็วมากยิ่งขึ้น ชัดเจนมากยิ่งขึ้นหรือเปล่า
แต่เหตุผลของคุณแม่พนิดาในวันนี้เนี่ย
ค่ะ
อันนี้ต้องอันนี้ก็ต้องเคารพในเหตุผลของคุณแม่เขานะ
ใช่ใช่ค่ะ
ในฐานะผู้เสียหายโดยตรงเพราะว่าลูกสาวเขาเสียชีวิตแล้วก็ทนายเดชาที่เป็นทนายของคุณแม่ณขณะนี้อย่างเป็นทางการเลยอยู่คนเดียวเลยเนี่ย
ค่ะ
ทั้งสองท่านเนี่ยยืนยันว่าเชื่อมั่นในการทำงานของตำรวจอ่าเพราะฉะนั้นก็เลย ขอยกเลิกหมด
อืม
อ่าดีคดีพิเศษก็ไม่ต้องเข้ากรรมาธิการวุฒิที่มาช่วยตรวจสอบก็ไม่ต้อง
ค่ะแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ก็ไม่ต้องละ
เออเนี่ยมีมีอีกเรื่องนะไม่ใช่แค่เรื่องถอนเรื่องที่เคยขอให้กรรมาธิการของวุฒิสภาช่วยนะตรงชุดของคุณสมชายแสวงการเนี่ย
ค่ะ
ขอถอนเรื่องที่เคยแต่งตั้งให้แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ และคุณเต้สัตวัฒน์
คุณเต๊ะด้วยเออใช่
เป็นผู้สังเกตการในการผ่าชนะสูตรรอบสอง
ค่ะ
ซึ่งผลอย่างเป็นทางการยังไม่ออกใช่ไหมฮะวันนั้นคุณเต้สัตวัฒน์อดีตนักร้องดังกับแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์เนี่ยเข้าไปสังเกตการในห้องผ่าศพครั้งที่สอง
ค่ะ
แม่บอกถอนสองคนนี้ด้วยนะฮะ
ค่ะคนก็ยิ่งงงค่ะอ่ะแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์คุณแม่ก็บอกเหตุผลไปแล้วใช่ไหมว่า
อ่ะยังพอเข้าใจ
อ่ะไปแทรกแซงตำรวจหรือให้สัมภาษณ์เยอะเกินไปมันเป็นรายละเอียดข้อมูลทางคดีแล้วคุณเต๊ะล่ะคุณเต๊ะเขาก็บอกว่าเขาเป็นตัวแทนครอบครัว
คือวันนั้นมีข้อมูลที่ว่าเอาคุณเต้มายังไง
คุณเต๊ะบอกเป็นตัวแทนครอบครัว
เป็นญาติทางฝั่งคุณพ่อคุณแตงโมเป็นตัวแทนครอบครัวแต่วันนี้คุณแม่บอกเหมือนกับบอกไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำมั้ง
ค่ะ แม่บอกไม่รู้จักด้วยซ้ำ
เออ เอาไปกันใหญ่เลยทีนี้เอาตกลงยังไงนี่นะฮะท่านผู้ชมครับ
อืม
กรณีของคุณเต้สัตวัฒน์เนี่ยวันนี้นักข่าวก็ถามนะฮะ แม่ยืนยันว่าไม่เคยรู้จักแล้วไม่ได้มอบอำนาจ จากครอบครัวให้ด้วยนะฮะ แต่คุณเต้สัตวัฒน์เนี่ยสนิทสนมกับอาจารย์ธงชัยผู้ดูแลโบสถ์นะ ซึ่งตอนนั้นคุณแตงโมก็จะไปโบสถ์ก็จะเจอกันที่โบสถ์นะฮะ
ค่ะ
คุณแม่พนิดายืนยันว่าวันนี้แม่เชื่อมั่นในกระบวนการสอบสวนการทำงานของตำรวจทุกอย่าง เพราะตำรวจทำทุกอย่างได้ดีมากมาโดยตลอด และคดีใกล้จะเสร็จสิ้นแล้วไม่อยากให้คนอื่นมาทำให้คดีสะดุด พร้อมกับยืนยันว่า ไม่ต้องเคลียร์ด้วยนะอ่าไม่ต้องคุยด้วยที่มายื่นถอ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 นเนี่ย หรือแม้กระทั่งแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ก็ไม่ต้องมาเคลียร์มาคุยอะไรกันอีก
อื ม
ส่วนการพบกันในวันนี้ของแม่แล้วก็คุณสมชายแสวงการประธานกรรมาธิการเนี่ย ก็ได้ให้เหตุผลกับแม่
ก็มีหาหารือกันประมาณนี้ครับไม่ใช่ข้อสั่งการอะไร นะครับวันนี้จะได้เรียนให้คุณแม่สบายใจนะแล้วก็เนี่ยเป็นคำแถลงที่ เป็นแถลงข่าวของผมเนี่ยยาวที่สุดในชีวิตเลยห้าแผ่น ประกอบข้อกฎหมายเลยแหละทั้งรัฐธรรมนูญทั้งพระราชบัญญัติคำสั่งเรียกทั้งข้อระเบียบทั้งหมดเนี่ยเพื่ออธิบายแล้วก็อยากให้คุณแม่กับทนายเนี่ยได้เอกสารพวกนี้ จะได้สบายใจว่ากรรมาธิการทำตามหน้าที่ส่วนคุณแม่จะถอนเนี่ยก็ เป็นตามหน้าที่ของคุณแม่ นะตอนนี้ครับอธิบายให้เข้าใจว่าไม่มีการไปแทรกแซง นะครับเราก็ยืนยันว่า กรรมาธิการทำตามพระตามรัฐธรรมนูญตามกฎหมายนะครับ